ความรู้ทางเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่ผลิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกนี่คุณตอบได้ทันทีมดทั้งเลยนะเนี่ยจักรยานสามล้อสะเทินน้ำสะเทินบกทําไมคุณคิดว่าจะขายดีเพราะว่าน้ําท่วมบ่อยแล้วก็ถ้าน้ําท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้ท่าน้ําไม่ท่วมนี่ ขายไม่ได้เข็นน้าได้เข็นน้าถังถังละสิบบาทได้ให้โอกาสผมตั้งหลัความคิดถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยอ่มียานเซอร์นาเทิร์บอกเป็นยานเอกวานโอ้โหมันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ยยานเอกวานคืออะไรก็คือมันเป็นยานพนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้หม่ยถ้ว่าล้อล้ออะไรฮะล้อแล้วเหมือน เหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโโสโคปในการสูบลแล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนอั่นแหละเราก็มีไจโโสโคปเลี้ยงกลับแล่วคนขขาได้เห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้<ช> <ๆ S 2> นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำก็คือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างนัานข้างครึ่งหนึ่ง,งถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสําเร็จแล้วก็คือเราก็สามารถไปตรงที่มันไม่คืออาจไม่ไม่อาจน้ําท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ําท่วมธรรมดาเราก็สามารถทที่จะไไไปปตรงนนั้้ดุกที่ มีน้ำก็ไปได้มีบกก็ไปได้ไปได้แล้วจะยังไงอาจจะติดลมติดที่เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถังเพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการผมพยายามกล้าถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์ี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆต้องปล่อยให้เขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับเพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอนสวัสดีครับขอต้อน ท่นนะครับสู่รายการนักประดิษฐ์พันล้านครับนี่คือรายการที่จะบอกว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดสร้างสารรค์เป็นผู้ที่ช่างคิดช่างประดิษฐ์เป็นเวลาของท่านผู้ชมแล้วนะครับตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้สองทุ่มที่ WorkPo i n t TV เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีจานดาวเทียมนะถ้าเป็น psi ก็ช่องหมายเลขเจ็ดจานอื่นๆก็ต้องจูนลองดูว่าจะเป็นช่องใดๆนะครับ ดูได้นะฮะทุกวันจันทร์อย่างนี้นะครับนี่คือนักประดิษฐ์พันล้านครับมีความคิดดีๆดูนะครับว่าเขาจะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรมานําเสนอและพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้นะครับคุณราคกงสวัสดีครับก่อนจะมาทำรายการนี้ผมเนี่ยเดินทางไปทั่วสาธารณพิตาเพื่อไปรวบรวมไปหาเอาได้แล้ว่านักประดิษฐ์ต่างๆที่มีของประดิษฐ์ที่ได้แล้วว่าเห็นปุ๊บเนี่ย นี่มันเพชรในตมชัดๆถูกต้องเลยพรกุ้งทำถูกแล้วคนไทยเรานี่นะเก่งเยอะแยะมากมายต้องได้รับการสนับสนุนโอเคอันนี้ภูมิใจนําเหนอือเลยเพราะว่าชิน้นนี้ต้องแบบต้องโดนจริงๆเ้ามาเขาเนนคนนี้ครับ,รบจบมาจากวิศวะเครื่องกลโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้มีไอเดียแล้วมีไอเดียแล้วเดินเข้าคณะต้องเดินเบาๆนะฮะทำไมอะระวังเครื่องตื่นเครื่องกลอยู่นาระครับผม้จะมีไอเดียยังมีความตลกด้วยบอกให้ดูบอกให้ดู ชอบเรื่องประดิษฐ์มากแต่เรื่อาคือเขาจะใส่หน้ากากนะครับพี่ตาครับนี่พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ยเขาใส่กันของจริงนะรายการของจริงนะถามเขาแล้วว่าทําไมไม่ถอดใส่จะใส่ทําไมเขาบอกว่าผมต้องใส่งงใช่ไหมครับงงมากผมก็งงทา้งนั้นไปพบกับเขากันเลย เปิดประเดิมเริ่มต้นขึ้บันแล้วนะครับคุณผู้ชมนักประดิษฐ์คนนี้เขาใช้ชื่อว่า Innovation Man ครับโอ้โหแล้วดูสิ่งประดิษฐ์ของเขาสิครับดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ไฮเทคแตกแตก่างที่เราเคยเห็นแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณ Innovation m ม n คนนี้จะฝ่าด่านกรรมการสุโดโง่เพื่อเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้หรือไม่เดี๋ยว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 มันคืออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมแต่ว่าขณะนี้รายการเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนี่คือสิ่งประดิษฐ์ นี่คือความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นเรามาช่วยกันต่อย,ยอดให้เขาเป็นนักประดิษฐ์พันล้านให้ได้คุณอุย้ยคณากรรมการจริงด้วยผมเป็นอิโนโนเวชันแมนก็คือเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ชอบอิโนโนเวชันนี่แหละถ้าเกิดเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาไม่มีทางคิดเรื่องหนึ่งอย่างนี้ได้หรอกต้องปล่อยเขาไปก่อนโอ้โหแล้วล่อยไม่ได้จริงเหรอเมื่อกี้<แ>ที่พูดไปทุกอย่างขอคืนได้ไหมเนะี่ยต้องฟังเขาด้วยต้องฟังเขาด้วยอย่างนี้ครับใครที่มีสิ่งประดิษฐ์ก็แล้วแต่แต่คุณยังต้องมาสาธิตมานําเสนอในนรรรรรราาาาายกกกขอองงเผผ่มมทน มีกรรมการมีกรรมการไม่ใช่คุยกันเองไม่ได้แล้วจะมีการตรวจสอบกรรมการสองท่านมีดีกรีในรั้นนี้ตรวจสอบมีคุณภาพถ้ากรรมการเห็นงานของคุณแล้วซ <c atem pross im> ื้อทั้งคู่คุณจะมีโอกาสกลายเป็นนักประดิษฐ์พันล้านได้อ่านะครับกรรมการสองท่านของผมครับใชิเลยครับสอัสดครับสนัจานาเลยนะฮะท่านได้ที่เดินนำมานี่นะครับเจ้าประจำของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่เอสเอ็มบีตีแตกอาจารย์ธัญวัตร์ชยตะกุลชัย อีกหนึ่งท่านท่านผู้นี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายถือว่ามีประสบการณ์โดยตรงเห็นสินค้าเห็นอุปกรณ์เห็นสินคิตมาทั่วทั้งโลกเลยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกจำกัดน,นะครับคุณทรงพลนะครับชันมาจิตครบสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหรู้สึกว่าอย่างพี่ทรงพลนี่ผมดูแล้วโอเคทีวีไดเรกดูมาตลอดแต่หนึ่งท่านนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับเขาเลยพี่ตาีคดีกันมาตั้งนานแล้วล่ะมีอดีตกันมาก่อน กรรมการสองท่านจะต้องซื้อทั้งคู่เพราะฉะนั้นอ้าวขายของกันเลยดีกว่า innovation man โอ้โหมันทันสมัยนี่แบบไม่อยากจะคุยมันชื่อเรียกว่าอะไรครับที่สิงห์บุรีนะครับผมสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าครับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าหรือเรียกว่าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อครับอาจารย์ดีเดี๋ยวคุณภาคุงสเก็ตบอร์ดปกติเนี่ยมันต้องมีเหงื่อออกนะแล้วอันนี้เนี่ยเนี่ยใช่ใช่อย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นั่นคือสมัยก่อนัไม่ดีตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนก่อนสมัยก่อนครับผมนี่เด็กเกตเลยเมื่อก่อนไถ่อยู่พันพุทธนะครับผมเพกสเกตมาปึ๊บวางปึ๊บเหยียบเหยียบปึ๊บไถ่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดสี่ห้าทีเท่านั้นแหละครับผมเกิดอะไรขึ้นฮิปฮอปเหนยผมเหนื่อยไอ้สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าเนี่ยมาเริ่มคิดตรงที่ว่าหนึ่งอยากได้ยานพาหนะที่ไม่มีที่จับสองท้าทายตรงที่ว่าอ้าวเราเลี้ยวเลี้ยวเร่งเบรกอยู่ที่ไหนเราทําได้ทั้งหมดไหม แล้วก็สเก็ตบอร์ดเนี่ยจะจะยืนข้างๆเหมือนปูเวลาเราตกเ,นะเหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะเหมือนปูเหมือนปูเวลาปูเดินเลยครับปูเดินออกข้างนี้ครับปูเดินี้นะก็คือเวลาเวลาเวลายืนเนี่ยจะยืนท่านี้เวลาตกก็คือยังมีขาที่เหมือนปูลงเดินลงคูนามันเขาจะแล้วมดีหรือไม่ดีดีกว่าครับแมมันต้องดีกว่าแน่นอนครับคุณผู้ชมดูครับนี่คือสเก็ตบอร์ดแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้เมื่อยกันเล่นๆครับ แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดของคุณ Innovation Man แล้วล่ะก็มันจะสบายกว่าเท่กว่าแบบนี้นั่นเองครับเรียกได้ว่าบังคับก็ง่ายแถมคุณจะไม่ต้องเสียงเงื่ออีกต่อไปโอ้โหเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับสุดยอดการใช้งานของเขามันคือังไงเป็นไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าไฟอะไรที่ไหนยังไงเป็นไฟแบตเตอรี่12โวลต์2ลูกก็มีตัวอะแดปเตอร์ ไปชาร์จอีกทีหนึ่งชาก็มีตัวเสียบจ็ชาร์จไหนฮะเป็นอะแดปเตอร์อยู่ตรงเดี๋ยวเรียกเปิดออเสียบได้เลยใช่ไหมครับนี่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 เนในรถจักรยานไฟฟ้าอ๋อนี่เปิดปิดครับอันนี้เปิดปิดอ๋อแล้วก็มีระบบแต่งล้ออัตโนมัติก็คือเป็นตลับสี่ดิฟเฟอเรนเชียลเกียร์อะไรนะครับอะไรนบ แต่อรฟรีสองล้อหลังฮะไม่สับสับสาังกฤษเม่กดิฟเฟอเรนชั่ e เกียร์ดิฟเฟอเรนช n ่นเกียร์แปลว่าอะไรครับอัตราทดของการจัดกลการหมุนครับของมอเตอร์ครับพี่ทรงผลเข้าใจถูกแล้วครับผมอาจารย์อาจารย์ช้าไปไหมครับผมล้วเวลาเขาบเครื่องกรนนี่เวลาเขาทำงานอมกันทั้งโอ้นี่กทำงานเบรกพร้อมกันทั้งสองล้อหลัง๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาห,ห,หันหน้าหันหน้าหน้าออกหันหน้า <ไป S 1> ออกหมุนหมุนหน้าออกในก็านาการทำงานนะฮะเราจะเริ่มเริ่มทำงานตัวนี้คือเร่งอ๋ตอตัวนี้คือเบรกม,ม,มัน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 มีลักษณะเหมือน acting เป็นในตัวก็คือเบรกอ๋อคือถ้าไม่เบรกท่าเนี้ยมันจะไม่เบรกจริง <c oughs> มันต้อง คือเบรกไม่อยู่ครับเพราะไม่มีมือแบบนี้ต้องมีมือนะครับมันถึงจะเบรกอยู่นะครับผมขายให้เต็มที่นะการต้องซื้อคุณทั้งสองสองท่านนะระบบเลี้ยวเป็นแบบรถยนต์เป็นมุมแคมเบอร์มีทอินทัวลระบบเลี้ยวคือใช้เทมหนักใช่ไหมครับเทมหนักอย่างนี้ครับนี่เทีนที่มาเลี้ยวซ้ายเทีนี้เลี้ยวขวาเรามาดูวิธีบังคับเจ้าสเก็ตบอร์ดปลอดเหงื่อกันแบบชัดๆอีกครั้งครับเพียงแค่หมุนเท้าไปข้างหน้าก็จะเท่ากับการเร่งเครื่องนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยวก็แค่ถ่ายเทน้ำหนักไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นี้ก็จะเลี้ยวได้อย่างง่ายได้ครับและสุดท้ายระบบเบรกก็เจ๋งจริงๆครับเพียงแค่หมุนเท้าคืนกับเข้าหาตัวก็จะเบรกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับอันนี้นะที่เขามานี่ยเขาขายไปแล้วด้วยนะทำจริงๆแลมีผู้ซื้อก้าไปแล้วนะววต่างชักก็ซื้อกันแล้วนะวเอาอยัางไงลองสาธิตกันดูไหมครับผมท่าที่จะเล่นทั้งหมดสามหน้ามีท่ายืน เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่านะเอาใจเอาเลยนะเข็นเลยครับเอามามาเอามามามาอย่าให้เสียชื่อนะเฮ้ยอ่าเอาแล้วก็เวลายกมาก็คือยกแบบนี้ท่านเห็นไหมครับยกง่ายครับน้ำหนักเบาครับทับตัวสะดวกนะครับผมโอ้โหเคลนตัวง่ายมากเจ้าท่าที่หนึ่งก็คือท่ายืนนี่ท่าหนึ่งนี่สมองมือไม่กางได้ไหมยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับสเก็ตบอร์ดนี้นี่ท่าหนึ่งแล้วก็เล่ง เลี้งที่เท้าหมุนที่เท้านี่ไม่ต้องมาขาลงเลยเหรอเนี่ยไม่เอาลงอ่ะไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับสัหมลน่โอ้โหแบกแบกแบกอ้าเลยด้วยไม่มีขาลงเลยเหรอไม่มีต้องถ่ายเฉยๆผิดๆมังเลยเหรอของไรพีตาไม่มีเงื่อออกไม่มีเงื่อออกให้ใช้ได้นี่โอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ ต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งเลยคุณอินโนเวชันแมนท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆครับท่าเด็กๆนั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิเขาเปานการยังไงการอาจารย์ดูครับโอ้สุดยอดสุดยอดอาจารย์ดูครับนั่งเรียบได้ท่านี้ไม่เท่เลยอาเบได้อีก อ่ะสองห้าสองละท่าที่สามเป็นท่าวัยรุ่นครท่าห้าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นนอนเลรกครับแพนกิ้งดูครับท่าแพนกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชั่นแมนไปได้จริงจริงท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าท่าอินโนเวชั่นแมนจริงๆครับผมนี่ครับนี่ครับสุดยอดครับเบ๊คเบ๊คโอ้โหท่าที่สามนี่เอาใจผมเลยครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพงกิ้งเล่นสเก็ตบอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะถอยหลังยังไงครับถอยหลังไม่มีมีตวัดกลับมีมีถอยหลังหี่มีตวัดกลับอย่างไงยังไงตวัดกลับฟลิปปะฟลิปปะโอ้โหถามจริงโอ้โหเป็นไงเราสุดยอดฮ่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรคุณอินโนเวชันแม n ก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่อย่าให้เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งตกใจเลยครับพี่เขากำลังโชว์ท่าที่ควรระวังให้ดูเพราะฉะนั้นอย่าลอกเลรียนแบบเด็ดขาดแล้วถ้าสั่งตอนนี้นะครับแถมสติกเกอร์อินโนเวชันแมนเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับผมบูดเก่งใจจะของหน่อยเยยี่ยวเลยการเล่นเนี่ยง่ายหรือยากอย่างอย่างคนมือใหม่เนี้ยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาจะทำได้ไหมได้ฮะได้ง่ายเลยปะง่ายครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่าวัยรุ่นขนาดนี้ชินแรกขอรายการนะต้องรักษาชีพให้ดีนะคุณเอาลงไปตั้งเลยครับผมโอ้โหน้ำหนักเบามากครับเบาจรงไม่อยากยกต่อเลยสอนที่สอนที่สอนมือจะสายเขาขวาพี่ครับลูกค้าเขาซ้ายเขาซ้ายอ่าเร่งหมุนหมุนเฮ้ยไปจริงนะเฮ้ยไปเอะต่อไปได้ต่อไปได้ ผมรู้แล้วครับพี่ตาว่าว่าทําไมท่าเบสต้องเป็นท่านี้ <c oughs> ทําไมโอ้ยท้าไม่กางมือล้มแต่โค้งที่แล้วแล้วครับผ <c oughs> มมายืนอย่างนี้ไปแล้วมันกันแน่อยู่แล้วครับพี่ภากุ้งนี่เขาก็ต้องกางแขนเพื่อรักษาการทรงตัวไว้ไม่ให้ล้มนั่นเองยากอะอาจารย์ว่ายากรอครับยากอาจารย์ลองเล่นดูค <c oughs> าารับไม่ยากอะไม่ยากอะสบายแล้วเลเดี๋ยวยังไงอะคุณต้องรักษา ีวิธาการผมดีนะเบรกยหมุนกลับครับเด็กเข้าตัวกรับเล่งไปข้างหน้าเร่งไปขั้งหน้าส่วนท่าไม่ต้องสอนครับดย่ยงมาเองครับท่ามาเองเอาละเอาบอกบอกกก็หมุนค่อยๆเร่งมาแล้ง้ามาแล้วาามาแล้วใชหมิองาัไ้ลไ้ไปโอ๊ยใจหายไม่ไม่ได้กลุ่มเป้าหมายปวดมากเลยหน่อหน่อยเอาคต้องพ้นด้วยเหรอ เอาเอ <ality> าเอาตัวตัวเลี้ยวตั้งหักฮะตัวเร่งตั้งหักโอ้ปอดได้แล้วปอดได้แล้วเบียร์มาครับอย่าส้นเท้าครับอย่าส้นเท้าครับอ่าอย่าส้นเท้าครับส้นเท้าครับไปเลยไปเลยเบรกยังไงเบรกยังไงเบรกยังไงกดยับกดยับกดยับ กรรมการเมื่อกี้เหียบปุ๊บรอยยิ้มเกิดชื่นครับพี่ตาความวชื่นชอบความวชื่นชมม<ว>ันไม่หยุด <c oughs> โอ้โหคูดว่าใครก็เล่นได้ทั้งนั้นครับผมว่าเจ้าสเก็ตบอร์ดของพี่อินโนเวชันแมนนี่นุนจะเป็นนักะดิษฐร์พันล้านแล้วล่ะครับ ราาเเท่่่ไหนียตอนนี้ตอนนี้มันมีการขายไปแล้วใช่ไหมขายในไทยอยู่ประมาณหมื่นเก้าคุณมีขายสองที่เหรอมอเตอร์ไซค์เลยนะเนี่ยขายในอีเบย์ด้วยเว็บไซต์อีเบย์กับเว็บไซต์อารีบาบาขายดีไหมเดือนละสองคันนี่ไงเดือนนี้เขตอนนี้ขายไปกี่คันแล้วร้อยกว่าคันโอ้โหโโอ้หแม่เจ้าพี่เขาขายไปได้ร้อยกว่าคันแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับขายมากี่ปีแล้วครับ ขายมาตั้งแต่ตอนอายุ25ตอนนี้เท่าไหร่นะฮะ90กว่าปีแล้วนี่33.8 8ปีขายไปเท่าไหร่นะร้อยกว่าคันร้อยกว่าคันเองอาจารย์ครับสิ้นเดือนนี้จะมีการชุมนุม สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เขาใหญ่นะครับผมจะเล่นตัดกรุงเทพไปเลยนะครับผมในการในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จไฟตัวนี้ชาร์จประมาณสองชั่วโมงครับเพราะว่าเป็นแบตวิกเกอไนออนและใช้ได้อีกกี่นาทีใช้ได้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่คุณวิ่งได้กี่กิโลครับครับก็ประมาณ จ็ดถึงสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลจะถึงสิบก็จะเจ็ดถ uh ึงสิบ๋อเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบแล้วท so ี่เหลือก็แบกกลับมาแล้วไงฮะที่เหลือก็ต้องจ้างมออเตร์ไซค์มาแล้วจ้างไปชาร์จไปบ้านที่อาจารย์หมดตรงนั้นไหมจ้างก็ไปไหว้เขาขอเขาไปชาร์จหน่อยโอ้ยคำถามนี้ดีเนาะถ้าเกิดมันไปถึงสิบกิโลแล้วมันมันไฟมันหมดอ่ะก็ต้องไปชาร์จอีกบ้านหนึ่งที่เขาอยู่เลยการมีทางแก้ครับอาจารย์มีความรักต่อกัน แล้วไงสั่งลวดลายสีสันต่างๆนี่ลวดลายอยู่ที่ผมพแฮนด์เมดทั้งหมดใช้มือทำแฮนด์เมดหมดเลยตัวนี้ใช้ตะไบทางเลื่อยเชืไม่ใช้สีรับน้ำหนักได้250กิโลให้การตัวใหญ่ใช้ได้แล้วก็ตัวเท้าเนี่ยขยับได้ถ้าอเมริกันหรือยุโรปเขาเท้าใหญ่ก็บอกสเปคไหตัวนี้ขานคลายนอดออกคลายได้อ๋อให้เขาปรับได้อนี่มีร่องให้ปรับนะเนี่ยเข้ากับเท้าพอดีนะปรับได้ตามถ้าเป็นเด็กเล่นก็เท้าขยับเข้ามา เพราะว่าระบบระบบในการดูแลรักษาก็ค่อนข้างจะไม่ง่ายนะครับแต่วานที้คจะใช้ล้อใช่ไหมฮะคแลรักษาตนี้คุณใช้ล้อที่มีลมเนี่ยอย่างมายที่สุดเนี่ยแล้วการเติมลมอย่างนี้เนี่ยครับคือด้วยจุกแบบนี้ถูกไหมครับลักษณะด้านข้างก็คือกดลมเข้าไปด้านข้างแล้วก็ใช้สูบ อ๋อต้องสูบลมด้วยเหรอเนี่ยทำไมต้องใช้ร้อแบบเติมลมเพราะอะไรฮะก็คือพื้นผิววัสดุที่ขูกขาหรือว่าเนินเนินที่ต่างระดับเขาก็จะไปได้ไปได้โอ้นี่คิดทุกอย่างเลยนะเนี่ยคิดเพื่อผู้บริโภคเลยครับราคาของคนไทยราคาเท่าไหร่ครั้งนี้นะฮะหมื่นเก้าครับราคาของต่างชาติอ่หมื่นหค่าขนส่งด้วยค่าคนละราคานะฮะ นี่ไปจดลิขสิทธิ์อะไรมาหรือยังครับจดสิทธิบัตรมาจดสิทธิบัตรมาที่คุณยางครับดูโลโก้สิครับทำไมคุณมีปัญหาอะไรกันเนี่ยไอซ์คัฟโลโก้นี่ยากเลยอ่ะอะไรกันบ้างวะเนี่ยเฮ้ยเป็น้าพาลงมาเลยอ่ะผมได้ว่ากดจุดเว้ะยนี่แถวเยอะมากเลยอ่ะ มันยุบกดจุดปเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยที่าพกุ้งดูตรงนี้ง่ายกว่าตรงนี้จะชัดเจนมากกว่าก็คือฟ้าฟ้าผ่าลงมาเป็นบวกกับลบแล้วก็เป็นสัญญาณดิจิตอลสัญญาณดิจิตอลเอาของทุกอย่างจริงด้านด้านนอกจะเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กดูดแม่เหล็กครับนี่มันดูดด้านหลังเนี่ยดูกโซ่ดูกระโซ่ที่มีเฟืองนะเกี่ยวเรื่องของฟ้าแล้วนี่คือสัญญาณหัวใจบอกถึงความรักที่มีในอุปกรณ์ของเขาลองนึกภาพา่า์คือคืออันนี้มันเหมือนกับเกียร์ออโต้ถ้าเราขับจริงๆเราก็ต้องแบบ เกียร์ธรรมดาอาจารย์ยังเข้าใจอุปกรณ์ชนิดไม่ถ่องแท้ครับอาจารย์พูดแบดนี้คุณเข้าใจเลยครับที่จะหัดเล่นแบบโปรโปรเลยเขาไม่ทำนี่เยอะมากเลยนะครับนี่เยอะมากเลยนะครับก็คือมันจะดูลักษณะเท่ๆยืนไม่ต้องเร่งถ้าคนชอบสไตล์นี้เขาจะชอบคือดีไซน์ท่าได้ตลอดเวลาใช่ฮะก็จะเปลี่ยนท่าได้เดีเลยรถพ่วงเรื่อยๆต่างๆก็กระโดดนอนลงแล้วก็รอดไปเลย เจอรถพ่วงก็นอนลอดหาครับเมื่อกี้นี้ผมจะเด็กก็ไม่ได้คือรถพ่วงเลยครับผมเจอรถพ่วงกันอนรอดเลยครับสเก็ตบอร์ดของจริงจะได้อารมณ์มากกว่านั้นไหมครับถ้าผมจะซื้อสเก็ตบอร์ดสักอันนึงเนี่ยมันอาจจะสนุกกว่าในแง่ของการไม่มีเครื่องยนต์เฮ้าคุณทรงพลนี่มองตรงกันข้ามเลยครับว่าสเก็ตบอร์ดทั่วไปมันน่าจะเล่นสนุกกว่านี้หรือเปล่าก็ตรงนี้มันก็จะแค่ลักษณะหนึ่งซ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 ึ่งมันยืนแล้วก็เลี้ยวโชว์พาว พอเจอสถานที่นั้งใจผมว่ามันเหมือนกับหัวจานให้กำลังใจให้กำลังใจขอกำลังใจไว้อาจารย์ไม่เข้าใจอ่ะครับผมคิดว่าแบบถ้าสเก็ตถ้าสเก็ตบอร์ดเนี่ยแบบแล้วแล้วใช้เครื่องเนี่ยดูมันไม่แมนอ่ะเขาเช้าอาจารย์อยู่ในหมู่บ้านของอาจารย์อ่ะแล้วอาจารย์ไปซื้อจต้อหพูดปักซอยอ่ะขี่จักรยานไปจะดูแบบธรรมดาจักยานไปอย่างเงี้ยเราคิดักลับมาเปี้ยงล้นก้น ต้ค <Bond> <Pokémon> ิดมุมอาจารย์หรอต้องคิดมุมภาคกุ้งเนี่ย่าไปคิดถึงวัยอย่างพวกเราไม่ได้นะอย่าไปคิดมันต้องต้องต้องเกียรตยอาจารย์ครับอย่าไปมองมุมเดียวครับบางทีสเก็ตบอร์ดของพี่เขาอาจจะไปโดนใจกลุ่มวัยรุ่นขาโจก็เป็นได้ครับมาแบ่งข้างกับเขาที่ครับคุณภาคกุ้งแยกมาทางด้านนี้เพื่อจะได้ของการซักถามท้ายสุดในช่วงท้ายก่อนที่จะดูแล้วก็ลงคะแนนว่าจะซื้อไม่ซื้อเอาให้ได้คุณจะมีอะไรพูด ที่จะเอาใจกรรมการมาซื้องานคุณให้ได้มีอะไรตรงไหนที่คุณจะขายอีกเชิญเลยแล้วก็รุ่นสูงสุดในชีวิตที่จะทําก็คือสเก็ตบอร์ดบินได้สเก็ตบอร์ดบินได้เพื่อเพื่อเพื่อแสดงหนังเพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวตนที่ว่าเราทําได้ตัวตนของใครอินโนเวชั่นแมนตัวตนของคุณคืออะไรอินโนเวชั่นแมนก็คือทําสิ่งที่เหมือนในหนังแบ็ k ทูดิวฟิวเจอร์เนี่ยเขาเขาทำเครื่องสเก็ตบอร์ดบินได้แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่ผมจะทําให้เป็นเรื่องจริงเพื่อ เพื่อเอาชนะแรงที่ดึงดูดของโลกแสดงว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์เพื่อนักประดิษฐ์ไม่ใช่นักประดิษฐ์เพื่อพาณิชยกรรมก็มีในเชิงพาณิชย์ด้วยครับเฉพาะคนที่ชอบแนวของเราทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดครับถ้างั้นคำถามนี้ผมก็อยากรู้ด้วยคนครับว่าทำไมถึงต้องเป็นสเก็ตบอร์ดเพียงอย่างเดียวครับโอ้ไม่นี่มันเลย ทำไมต้องเป็นสเก็ตบอร์ดทำไมต้เป็นพัดลมแล้วก็เป็นมันมีอะไรสังใจมันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจมันมีลักษณะที่มันเท่มีไลฟ์สไตล์แบบดูแล้วมันสง่าใครคือคนที่จะเป็นผู้ซื้อหลักของคุณพวกเล่นวิทยุบังคับเล่นฮอเล่นเล่นฮออยู่เขาก็อาจจะบังคับบนสเก็ตบอร์ดแล้วเวลาฮอตกเขาก็ไป ต้องเหนื่อยไปเก็บพองไงพวกเล่นแบบพอมันขับมายุ่ยครับจ่ายเวลาไกลๆลมพัดเนี้ยต้องเดินไปเก็บเหนื่อยไงซื้อตัวนี้ไปตัวนึงจบเลยมาเหนื่อยไกลตัวนี้อีกทีหนึ่งจริงๆในท่าเบรกเนี่ยนะครับการที่คุณการที่คุณใช้วิธีดึงขากลับเนี่ยผมว่าถ้ามาด้วยความเร็วเพียงพอเนี่ยโมเมนตัมอย่างนั้นเนี่ยนะครับกับแรงบวกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแอคเชสเเลตมันจะทําให้ตัวเราต้องขยับไปข้างหน้าจริงๆควรจะทํากลับกันนะครับเวลาเร่งอ่ะดึงเข้าตัว นะครับแล้วเวลาเบรกออกเพราะนั้นขามคุณจะมีชิปกดได้อีกทีหนึ่งในการที่จะคอยพยุงตัวไว้ไม่ให้มันมันล้มเวลาที่มันมาเร็วๆมากๆโอ้โหประเด็นนี้น่าสนใจสุดๆครับคุณทรงพลแกทักมาว่าทําไมไม่สลับการบังคับระหว่างการเร่งกับเบรกโดยเฉพาะการเบรกที่ควรจะหมุนเท้าออกไปข้างหน้าเพราะมันคือปฏิกิริยาตอบสนองของคนเราเวลาตกใจอื ừ ừ ừ, ừ, ผมว่าเป็นประเด็นที่คุณอินโนเวชันน่าจะเก็บกลับไปคิดนะครับ มีข้อโต้เถียงไหมครับทำไมเราต้องทํากลับแบบนั้นครับข้อโต้เถียงก็คือตัวของของผมเนี่ยลักษณะการเบรคกคือตกใจมันจะทําให้เราหมุนข้อเท้า๋อเอาส้นเท้า <c oughs> ข้อเท้าที่เราแข็งกว่าเนี่ยเราจะบิดได้เต็มแรงพอพอขึ้นเราก็จะบิดปลายเท้าได,ได,ได้ได้เต็มแรงกว่าถามคุณคก่อนว่าวันนี้คุณเห็นใครเล่นสเก็ตบอร์ดไหมตั้งแต่เช้าจนถึงเนี่ยโ <c oughs> ดยส่วนใหญ,ญ่ในในประเทศไทยจะไม่ค่อยมี ครับเพราะฉะนั้นนะกลุ่มมันก็จะเล็กยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่คุณทําสเก็ตบอร์ดขึ้นมาเป็นมอนเตอร์เนี่ยมันก็จะยิ่งแคบลงไปอีกสมมุติว่าคนเล่นสเก็ตบอร์ดเล็กอยู่แล้วนะครับร้านขายสเก็ตบอร์ดเนี่ยคุณนับได้เลยว่ามีกี่ร้านนะครับเพราะนั้นกลุ่มมันก็จะเล็กลงไปเป็ต้อได้ว่ายคนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเลยจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกธุรกิจให้เช่าตามชายหาดด้วยนี่ไงตามชายหาดปล่อยเช่าไงครับอาจารย์อมหมายถึงว่าหาดทรายนี่คุณเอาสเก็ตบอร์ตเล่นในหาดดทรรรรายเเออฮะะะแล้ววมมมััันนจไปคบีีตุ่ฟโ ร้อง่รนร้องเป็นดอกเลยมันหายมันมีถนนหรือเป่าจรมีถนนมันมันจะไม่เดินยได่พี่วิ่งสายเลยเหรอคุณใช้ความรู้ตั้งเครื่องกลคุณเนี่ยไม่ผลิตสเก็ตบอร์ดแต่ผลิตสินค้าตัวอื่นอะไรที่จะผิตแล้วแมสหรือว่ามวลชนจะซื้อเยอะจักรยาน3รล้อสเทินน้ำสเทินบกนี่คุณตอบได้ั้งเ่ยจักรยาน3ล้อสเทอน้สเทนบกทาไมคุณคิดว่าจะขดี พราะว่าน้ท่วมบ่อยแล้วก็ถ้าน้ําท่วมบ่อยแปลว่ามีนี้ถ้าน้ําไม่ท่วมนี่ถายไม่ได้ขายไม่ได้เข็นน้ําได้เข็นน้ําถังถังละสิบบาทได้<ถ>ให้โอกาสผมสำหรับความคิด <c oughs> ถ้าในฝันคุณไม่มีจํากัดในเรื่องทุนเลยอ่ะคุณจะทําอะไรในอนาคตของคุณอีกเนี่ยมียานเตือนน้าเทิอนบกเป็นยานเอกวานมันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ยยานเอกวานคืออะไร ก็คือมีเป็นยานพหนะเข้าไปอยู่ในล้อแล้วก็ล้อก็วิ่งได้ไม่ใช่ว่าล้อรถล้ออะไรฮะล้อแล้วเหมือนเหมือนเป็นล้อใหญ่ๆแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วใช้ไจโรสโคปในการสรงแล้วเราก็หมุนตัวอยู่ในล้อนั่นแหละเราก็มีไจโรสโคปเลี้ยงกับแต่บางคนเขาได้เห็นแต่ล้อวิ่งไปแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันวิ่งได้นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วก็มันมันจะสามารถลอยน้ำก็คือลงทั้งล้อมันจะมีอ่างนัานข้างครึ่งหนึ่งถ้าสำเร็จแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นสำเร็จแล้วก็คือเราก็สามารถไปตรงที่มันไ คืออาจไม่ไม,ไม่อาจน้าท่วมโลกก็ได้อาจจะเป็นน้ําท่วมธรรมดาเราก็สามารถที่จะไปตรงนั้นได้ไปได้ทุกที่มีน้ําก,ก็ไปได้มีบกก็ไปได้ครับไปได้แล้วจะยังไงอ,อาจจะติดลมติดที่เลนเนี่ยตัวนี้เขาจะไปได้โดยที่เขาไม่ติดทั้งตัวถังโโเพราะว่าตัวของเขามีล้อล้อเดียวแล้วก็มีการผม,ผมก็พยายามกล้าถามไปนะต้องอย่าลืมว่าเวลาไม่มีการปิดบังความคิดเนี่ยมนุษย์นี่จะพัฒนาความคิดไปเรื่อยๆต้องปล่อยเขาคิดนะใช่แล้วล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีใครกล้าคิดก็จะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูสรุปจุดเด่นของเจ้าสเก็ตบอร์ดบอดเงินกันอีกครั้งนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะตัวจริงๆ